ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกมาต่อยอดนะครับหลัก10ล่างต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะงวดที่แล้วเข้านะฮะ9กับ1มาที่เลข1นะฮะ ก็ เป็นสูตรแรกนะสูตรที่2นะครับก็จะเป็นเด่นล่าง3ตัวมา1ตัว นะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะฮะหลัก10ล่าง นะก็จะมีทั้งหมด2สูตรนะฮะหลัก10ล่างก็ตามนี้เลยนะฮะนี่9กับ1นะผมเด่น1 5 9ที่10ล่างนะฮะมี9 1เฮ้ย1 5 9มีเลข1กับเลข9ก็เอาตามสูตรนี้ด้วยนะครับมันก็ออกที่14นะสมาชิกนะ ก็จะมีสูตรเข้าเยอะนะในช่องแอทรนักคำนวณอันนี้ก็ชุดสรุปเต็ม ฮะก็เข้าตามนี้อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูไปแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ เราก็มาดูฮะสองสูตรนี้นะฮะ ส่วนสูตรไหนที่มันเข้าเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะฮะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูสูตรนี้กันก่อนหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวแล้วก็เด่นล่าง3ตัวมา1ตัวนะฮะสมาชิกนะ ก่อนอื่นนะฮะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะก็มาฟังคำเตือนทางช่องนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับถูกผิดยังไงก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ เอามาดูสูตรนี้กันก่อนนะเด่นล่างนะ ผมทำรันสูตรไว้ดูมันเข้าจริงตามนี้ผมก็ไปย้อนดูสูตรมีสูตรไหนเข้าผมก็จะ นำมาลงให้จริงสำหรับสูตรนี้ลงเพิ่งลงให้งวดแรกนะฮะ สมาชิกนะแต่สูตรรันไว้ดูมันเข้าตามนี้นะครับมาดู งวดแรกสูตรได้4 5 6นะครับ4 5 6ก็มาได้ทุกหลักนะฮะ6ก็มาฮะที่หลัก หน่วยล่างนะฮะถูกนะ เป็นงวดที่1เอางวดที่2สูตรได้1 2 3นะผลออก0 2นะงวดนี้เลข2ครับก็มาที่ หลักหน่วยล่าง นะเอางวดที่3นะสูตรได้7 8 9นะผลออก9 2ครับ งวดนี้เลข9ครับก็มาที่หลัก10ล่างก็ถูกเป็นงวดที่3นะครับสมาชิกนะ มาต่อกันงวดที่4นะครับไปไวๆฮะ2สูตรนะครับสมาชิกนะ <laughs> ก็จะมีสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะถ้าใครไม่ชอบนะครับถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านๆไปนะฮะผมไม่ได้บังคับให้สมาชิกนะครับให้เชื่อตามที่ผมคำนวณอย่างเช่นชุดสรุปนะฮะมันก็เข้าอยู่14นะครับก็เข้าเป็นงวดที่4แล้วสำหรับในช่อง <coughs> มา เข้า4งวดรวดแล้วสำหรับในช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะ เข้าล่างมาเข้าวนเข้าบนแล้วก็งวดที่ผ่านมางวดเมื่อวานนี้มาก็เข้ามาเข้าล่างอีกนะครับ ใครที่ติดตามช่องก็จะรู้ดีนะฮะไม่มีแก้ไขตัวเลขถูกก็ว่าไปทำถูกผิดก็ว่าไปทำผิดนะฮะ มันจะเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก92แล้วมั้งล่างนะที่ออก92แล้วก็มา บนที่ออก07แล้วก็มา71หรืออะไรเนี่ยทักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ ไม่ใช่ มาเข้า07หรือ17นี่แหละที่มันออกแล้วก็มาเข้าบนอีกที่ออก05ที่งวดที่ออก405ฮะแล้วก็มาเข้าบนที่05แล้วก็งวดนี้ก็มาเข้าล่างนะที่14นะฮะก็อันนี้ชี้แจงกันไปนะฮะก็ เข้าที่14ล่างนะฮะเอางวดต่อมาสูตรนะที่สูตรงวดที่4ได้678นะพอออก61นะครับก็เข้าที่เลข6ครับที่หลัก10ล่างนะสมาชิกนะ งวดถูกไปงวดที่4งวดที่5สูตรได้2 3 4นะครับเลขมานะครับ3ตัวมาล่าง1ตัวนะครับ ได้2 3 4ก็ออก53นะงวดนี้ก็มาที่เลข3มาที่เลข3ถูกนะฮะเป็นงวดที่5งวดที่6ก็คืองวดที่ผ่านมาสูตรนี้จะเดินยาวกว่านี้นะฮะผมย้อนให้ดูแค่6งวดนะฮะอ่ะงวดที่ผ่านมาได้3 4 5พอดอก1 4นะก็มาที่เลข4ครับที่หลักหน่วยล่างถูกเป็น6งวดนะย้อนให้ดู6งวดเอาไปดูวิธีคิดวิธีทำนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะสมาชิกงวดนี้ได้เลขตัวไหน มันชนกันกับสูตรหลัก10ล่างด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูงวดเนี่ยงวดที่จะถึงเนี่ยชนกัน ที่เลขตัวไหนเดี๋ยวไปดูนะฮะ วิธีทำเนี่ยง่ายๆเลยนำหลัก10ล่าง1ครั้งนะฮะมาบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข5คงที่นะครับ อ่ะ1บวก4 5 5บวก5ก็ลงท้ายด้วยเลข0นะ0บวกเพิ่มเป็น1ก็ได้1 1บวกเพิ่มเป็น1ก็ได้2งวดนี้ได้0 1 2นะมาที่เลขล่าง1ตัวนะใน3ตัวนี้ตามสูตรนะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบนะครับวิธีคิดวิธีทำนะสมาชิกนะได้0 1 2นะครับ อ่ะสูตรก็ง่ายๆนะสมาชิกนะถ้ามาอีกสมาชิกก็นำไปต่อยอดเองได้นะครับ อ่ะได้0 1 2นะครับงวดนี้0 1 2อ่ะฝากสมาชิกพิจารณา ตามสูตรนะฮะงวดประจำวันที่ 16/8/65 ครับสมาชิกนะ ฝากสมาชิกพิจารณาด้วย เดี๋ยวมันจะชนตัวไหนเดี๋ยวผมจะชนให้ที่หลัก10ล่างสูตรเก่านี่นะฮะเดี๋ยวผมจะชนกับสูตรนี้ให้นะวันนี้ได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะ อ่ะ เอ๊ะมันชนหรือมันไม่ชนนะผมก็เดี๋ยว ผมคิดว่ามันชนนะฮะ <laughs> มันชนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันชนหรือเปล่า อ่ะ ก็มาต่อกันนะฮะกับหลักสิบล่างนะฮะสูตรต่อเดินต่อเนื่องจากต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ ครับ งวดที่แล้วได้9กับ1เนี่ยผมก็สรุปไปที่ตามที่ผมวันนั้นแหละมันเข้า14นะฮะ มันออกนะฮะสมาชิกนะมันออกที่ เลข14นะครับออก14นะสมาชิกนะ อ่ะ ก็ถือว่า เข้าไม่ถือแล้วฮะเข้าแล้ว นะครับเลขหลักสิบล่าง2ตัวมา1ตัวเลข9ครับ ผมเน้นที่16กับ96นะฮะ มันออก14นะฮะแต่เลขสรุปมันมีนะสมาชิกนะมันมีเหมือนตามที่ผมให้ไปเมื่อกี้นี้ให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะครับสมาชิกนะมันก็มี ครับที่ชุดสรุปผมนะครับ เนี่ยฮะ ชุดสรุปล่างอ่ะมี1 2 3 4 5 6มี6ชุดผมเอาเลข1กับเลข9นี่ ไปเน้นเลยเลข5นี่ผมไม่เน้นนะฮะ ผมไปเน้นเลข1กับเลข9แต่เน้นไปที่1 16กับ19เน้นที่2ชุดนี้เนี่ย หลัก10ก็ผมใช้สูตรนี้แหละ16 96นะผมเน้นไปที่เลข6มากมากๆเลยนะข้างล่างวันที่ผ่านมาก็หลุดนะสมาชิกนะ แต่มันเข้านะเลข6ตัวนี้ผมแค่เน้นผิดแค่นั้นเองมันเข้าที่14ก็อธิบายกันตามนี้นะครับ ก็เข้านะครับที่เลข1มาที่หลัก10ล่างนะก็คือ เลข1ก็ตามนี้เลยนะ ไม่ต้องกลัว ว่าผมจะเขาเรียกอะไรนะแม่นหลังหวยออกนะสมาชิกนะ ผมมีทั้งหมด3ช่องนะช่องแอดทอนตำราพารวยแล้วก็ช่องแอดทอน นักคำนวณช่องนี้แล้วก็ช่องแอดทอน Channel นะมี2ช่องนะ เข้ามาแล้ว4งวดแต่ช่องใหญ่ของผมนะฮะผม ชุดสรุปล่างอ่ะทั้ง3ช่องอ่ะเข้าเต็มๆเลยมี14ทั้ง3ช่องเลยสรุปล่างนะฮะ ชุดเต็มอ่ะ แล้วก็มี ชุดสรุปมีเข้าแค่2ช่องก็คือช่องแอดทอน ช่องนี้แหละฮะช่องแอดทอนนักคำนวณนี้สรุป เข้าล่างทั้ง2แล้วก็ช่องแอดทอน Channel มีเข้า2ช่องนะที่14ล่างนะแต่ส่วนช่องใหญ่ผมเน้น ชุดสรุปนั้นหลุดนะสมาชิกนะก็แจ้งตามนี้นะครับ เอางวดนี้สูตรหลักสิบล่างจะได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนะสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหนหลักสิบล่างนะ มาดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะดูวิธีทำกัน นำหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักพัน1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีก2ครั้ง นะครับหลักสิบล่างอีก2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข1คงที่ สมาชิกนะ 3บวก6ได้9ฮะ3บวก6ได้9 9บวก9บวก1ได้0นะ0บวก1ก็ได้1 1บวก4ก็ได้5 5บวก4ก็ได้9ฮะ9บวก2ก็ได้1 1มาบวก1ก็ได้2นะฮะ งวดนี้ ตำแหน่งแรกก็คือเลข2นะสมาชิกนะ2 2บวกเพิ่มไป2แต้มก็เลข4เอางวดนี้ได้2กับ4นะฮะ สมาชิกนะ อันนี้บวก2ได้2กับ4นะสมาชิกนะ ชนกันนะสมาชิกนะชนกันที่เลข2นี่ ที่หลัก10ล่างงวดที่จะถึงนี้นะเลข2นะสมาชิกนะ แคปสูตรไว้ได้เลยใครที่เพิ่งเข้ามานะครับเข้าจริงตามนี้สำหรับสูตรนี้นะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะก็ไปเติมกันเลยได้เลข2กับเลข4นะครับ กาผิด <laughs> โทษทีนะสมาชิกนะ ได้เลข2กับเลข4วันนี้ได้เลขเป็นเลขคู่นะฮะที่หลัก10หลัก10ล่างนะฮะเป็นเลขคู่นะสมาชิกนะ งวดนี้ลงให้จริงเป็นงวดที่2ก็คืองวดประจำวันที่16นะทับ8ทับ65สมาชิกฝากพิจารณาด้วยนะครับ ทีนี้มันมาชนกัน ฮะ สองสูตรนี้ มันชนกันที่เลข2นะสมาชิกนะ อันนี้0 1 2อันนี้2 4อันนี้จะเป็นหลัก10ล่างอันนี้มาได้ทุกหลักฉะนั้นมันชนกันที่เลข2งวดนี้นะครับเน้นเลข2ไว้ที่หลัก10ล่างก็แล้วกันนะสมาชิกนะประจำช่องแอดทอนนะฮะนักคำนวณนะ เลข2ที่10ล่างก็จะมีถ้าผมเน้นก็มี2 1นะ2 1 2 3แล้วก็2 9นะ2 1 2 3 2 9สมาชิก แคปไว้นะฮะ เน้นที่หลัก2หลัก10ล่างนะฮะเลข2หลัก10ล่าง ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเจอกันกับ <coughs> สูตรไหนที่มันเข้าอีกล่ะ ฮะ อันนี้ชุดเต็มงวดที่ผ่านมา สูตรนี้เด่นบน เทียบจน2สูตรเอาสูตรไหนก่อนอันนี้ทางเดินเลข ทางเลขกับนี้ ได้5 6 7เหมือนกัน อันนี้เข้าที่คู่ชุด95ครับ พรุ่งนี้เอาสูตรนี้นะฮะ เลขเด่นตัวเดียวมาท่านได้ทั้งบนทั้งล่างนะฮะงวดที่ผ่านมาได้เลข9นี้เข้าดีจริงๆ1 2 3 4 4งวด ฮะงวดที่ถึงนี้เป็นงวดที่5งวดที่ผ่านมาเข้าที่เลข9ที่หลัก10บนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาสูตรนี้ก็แล้วกันนะสมาชิกนะเดี๋ยวทยอยลงนะครับ สูตรเก่าๆนั่นแหละฮะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดทอน ครับ ช่องแอดทอนนะครับ นักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ